อ่านต่อนะครับ ภูผา และน้ำใส หยิบน้ำแข็งกดขึ้นมาดูดบ้าง เฮ้อ ชื่นใจ อร่อยจัง ทั้งหวาน ทั้งเย็น ภูผาพูด โอ๊ะ โอ๊ะ ใบโบก อย่าแย่ง นี่ของน้ำใส เสียงน้ำใส เอะอะ ภูผาหันไปดู ใบโบกใช้งวง ดึงแขนน้ำใส ให้เข้าไปใกล้ พร้อมทั้งอ้าปาก รอน้ำแข็งกดอีก ดูหน้าต่อไปนะครับ อย่า อย่า ใบโบก เสียงภูผาร้องห้าม ตั้งท่าจะวิ่งเข้าไปช่วย แต่ไปไม่ได้ เพราะถูกใบบัวดึงแขนไว้เหมือนกัน น้ำใสและภูผาหันมามองหน้ากัน หัวเราะดังลั่น แล้วทั้งสองก็เสียสละของอร่อยให้เพื่อนช้างที่น่ารักไป อ่านมาถึงหน้านี้แล้วคุณครูคิดว่าน้องๆคงจะอ่านได้คล่องขึ้นนะครับ ถ้าอ่านไม่คล่องไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าครูก็พยายามอ่านช้าๆให้น้องๆอ่านตาม แต่ถ้ายังไม่ทันก็น้องๆสามารถเปิดดูใหม่ซ้ำได้นะครับ โดยระหว่างที่ดูเนี่ยไม่ต้องปล่อยให้จบคลิปก็ได้นะครับ สามารถกดเป็นระยะระยะได้นะครับ หรือปล่อยให้คลิปของครูวิ่งไปเรื่อยๆนะครับ ฟังไปก่อนสักรอบนึง เพราะว่าคลิปก็ไม่ได้ยาวมากนะครับ ก็ฟังไปก่อนแล้วก็ค่อยมาอ่านไปพร้อมๆกันกับครูก็จะเป็นประโยชน์เช่นเดียวกัน ดังนั้นนะครับ ฝึกบ่อยๆนะครับ แล้วเดี๋ยวน้องๆก็จะคล่องแคล่วเอง คุณครูฝากน้องๆช่วยคลิกไลค์นะครับ แล้วก็คลิกติดตาม แล้วก็คลิกแชร์ให้ครูด้วยนะครับ แล้วก็พิมพ์มาบอกครูนะครับว่าการอ่านเป็นยังไงบ้างนะครับ น้องๆอ่านทันไหม แล้วก็ตัวน้องเองเนี่ยสามารถที่จะอ่านได้คล่องแคล่วมากน้อยแค่ไหนแล้ว ยังไงเราก็สื่อสารกันได้นะครับ พิมพ์มาคุยกับครูบ้างนะครับ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป แล้วก็ฝากนะครับ ถ้าสมมุติน้องๆอยากติดตามคลิปต่อไปของครูโดยที่ไม่พลาดแต่ละคลิปนะครับ โดยสามารถติดตามได้ต่อเนื่องเนี่ย ก็อยากให้น้องๆช่วยคลิกกระดิ่งนะครับ ก็คือกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปของครูด้วยนะครับ โอเคนะครับ น้องๆอ่านหน้านี้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปดูหน้าต่อไปกันเลยครับ